นี่ครับผม ฝรั่งต่างชาติ ยืนกันอยู่ที่สะพานเพื่อดูตัวเงินตัวทองนะครับผมไอดอลของ ต่างชาติที่ประเทศไทยนะครับนี่ครับ สบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ซูนอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับดู กลุ่มชาวต่างชาตินะครับผม ตะลึงหรือว่า แปลกใจนะครับ ที่ประเทศไทยมีตัวเงินตัวทองที่ สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้คนได้แบบอยู่กลางเมืองเลยทุกคนนะครับ เขาน่าจะคิดแบบนั้นนะครับผมเขาก็มากันเป็น ครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวเลยทุกคนเนี่ย ส่วนมากนะจะเป็นฝรั่งนะ เขาแบบแปลกใจหรือว่าตะลึงนั่นแหละครับผม นี่ครับถ่าย รูปกันอย่างยกใหญ่เลยครับ นะครับชิลมากครับผมต่างชาติก็แบบชิลมากนะ อยู่ที่สวนลุมพินีนี่เต็มไปด้วยฝรั่งเต็มไปด้วยชาวต่างชาติหลายประเทศเลยนะครับผม ซึ่งจุดหมายปลายทางเขาก็มาเที่ยวกรุงเทพนะครับผม แล้วก็สถานที่แห่งนี้สวนลุมพินีนะก็มีชื่อเสียงนะเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองนะครับผม ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นสำหรับ สวนลุมพินีนะครับผมนี่ครับมากันเป็นครอบครัวนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องดีนะครับผมที่ชาวต่างชาติ สนใจเกี่ยวกับ ตัวเงินตัวทองที่ประเทศไทยนะครับผม นี่ครับ มากันเป็นกลุ่มนะครับผม ส่วนมากนะตัวเงินตัวทองอ่ะจะไปอยู่จุดนู้นนะทุกคนนะจุดที่เขาดูนั่นแหละแล้วก็นู่นอยู่ไกลๆเนอะ แต่ตัวเงินตัวทองก็อยู่ทุกจุดนะครับผมส่วนมากเขาจะอยู่ ใกล้ๆกับที่เขานอนนั่นนะครับนะ ครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติกำลัง มองหาตัวเงินตัวทองอยู่นะครับ แล้วก็ปลาเยอะมากครับอยู่ สวนลุมพินีนี่ ศูนย์เข้ามาศูนย์ก็ชอบมาดูปลานะครับ นี่ครับ จะเป็นปลานิลนะครับผม ปลานิลปลาช่อน ปลาช่อนนี่ก็เยอะนะ นี่ครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมลูกปลาก็มีเยอะนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวน่าจะเห็นตัวเงินตัวทองอยู่จุดนั้นนะครับผม นะ เห็นตัวเงินตัวทองนี่เป็นไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะเพราะว่าก็อาจจะแปลกใจนั่นแหละครับผมนะ คือมันอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้แบบ อยู่ใครอยู่มันนะทุกคนนะมันก็อยู่กันแบบ ธรรมชาตินะส่วนมากตัวเงินตัวทองนี่ต่างจังหวัดไม่น่ามันมีไม่เยอะนะมีแต่มีไม่เยอะแต่ อยู่ในกรุงเทพนี่จะเยอะสุดๆนะครับผมอย่าง ที่บ้านบ่าวสูตรเองไม่มีนะมันไม่มีนะเขามันไม่มีแต่ศูนย์เกิดมาศูนย์ก็ไม่เห็นนะตัวเงินตัวทองเห็นแต่ เขาจะเรียกอะไรตะกวดนะทุกคนที่มันเหมือนกิ้งก่าตัวใหญ่ๆมันมีแบบนั้นนะมีเยอะบ้านบ่าวศูนย์นะแต่ว่าตัวเงินตัวทองนี่ไม่มีนะครับ นี่ครับก็จะมีนกด้วยทุกคน หากินปลาซึ่ง ปลาก็เยอะด้วยสิครับอยู่ในสวนลุมพินีนะครับ นี่ครับ น้ำพุนะครับน้ำพุเปิดแล้วนะครับผมเปิดทุกวันนะสำหรับ อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ แล้วก็จะมี เป็ดปั่นเป็ดนะครับผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะก็ มาปั่นได้นะครับผมฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมขอแค่ทำตาม กฎระเบียบนะครับของเจ้าหน้าที่ที่เขา แนะนำเท่านั้นนะครับ นะครับชาวต่างชาติเขาดูอะไรกัน น่าจะมองหาตัวเงินตัวทองนั่นแหละครับผมเพราะว่าจุดนี้มันเยอะนะ นี่ครับใช่เลยตัวใหญ่มาก เหมือนจระเข้แบบ ตัวเล็กๆนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ย อันนี้มันใหญ่มากๆนะครับ ครับ นะครับต่างชาติก็ ดูกันที่จริงอ่ะมาดูแบบใกล้ๆแบบศูนย์เนี่ยมันใหญ่มากนะครับผมใหญ่จริงๆนะ ใหญ่จริงนะครับผม ต่างชาติเขาก็ชอบดูเนาะ ตัวเงินตัวทองทุกคน ใหญ่มากๆ นะครับจุดนี้ก็จะเป็น เขตนะ ห้ามบินโดรนนะครับผม เขตห้ามบินโดรนนะครับ สถานที่สาธารณะในกรุงเทพไม่ว่าจะเอาจริงๆอ่ะอยู่ในกรุงเทพอ่ะเขาห้ามบินโดรนนะครับผม ที่ไหนก็ห้ามหมดแหละทุกคนแต่ต้องไปขออนุญาต นะครับผม นอกจากจะเป็น ที่ดินเราเองนะครับ บรรยากาศดีนะส่วนชอบมาส่วนชอบมาถ่ายปลามันเยอะจริง มีเป็นล้านตัวนะทุกคนอยู่ในเนี้ย นะครับ ซึ่งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่จุดนี้มันก็จะมีตัวเงินตัวทองนะส่วนเคยมาดูตลอดนะ ตอนที่แบบมาถ่ายเกี่ยวกับ ต่างชาติมาดูตัวเงินตัวทองทุกคนดูเนี่ย นะครับ ตัวนี้ตัวถามมันใหญ่ไหมมันก็ใหญ่อยู่นะมันใหญ่อยู่แต่ว่าเมื่อกี้ใหญ่กว่า นะครับชาวต่างชาติก็ พยายามที่จะเข้าไปใกล้ๆนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำนะ ส่วนเห็นในข่าวนะ มีพี่ต่างชาติคนหนึ่งนะเขาเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับเขาทำงานอยู่ในสวนสัตว์นะเขาไปจับมันมาแบบมาจับเล่นเฉยนะทุกคน นี่ครับมุมนี้ก็จะมองเห็น โครงการวันแบงคอกนะครับผม มุมนี้สวยนะ ชาวต่างชาติก็ นอนกันแบบ ชิลๆนะครับผม วันนี้จะให้เห็นหลายมุมเลยทุกคน มุมตึกมุม เป็ดปั่นนะครับผม ก็ส่วนมากจะมีเกือบ แทบทุกสวนนะอยู่บริเวณ แถวๆกรุงเทพนะทุกคนที่เข้ามา ปั่นเป็ดนั่นนะสวนเบญจกิติก็มีฟรีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวเงินตัวทอง กับนกครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะมันจะทำอะไรกันหรือเปล่า ต่างชาติก็น่าจะดุนนะ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ซอฟต์พาวเวอร์นะครับของประเทศไทยนะครับ คือตัวเงินตัวทองนี้ที่มันยังหลงเหลือกันอยู่นี่ คือคนไทยอ่ะเขาไม่ทำลายนะครับผมนะแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นทุกคน นะครับผม เขาไม่ทำลายมัน นี่ทุกคนเห็นนะทุกคนปลาช่อน นี่ครับปลาช่อน ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นปลาช่อนแบบทั่วไปทุกคน ปลาช่อนเหมือนบ้านเรานะครับ อู้ทุกคนมีเต่าด้วย เดี๋ยวซูมเต่าให้ดู นี่ครับเต่ามันขึ้นมาอาบแดดนะครับผม นะครับมันก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ ของมันนะครับผมเต่ากับตัวเงินตัวทองก็น่าจะเข้ากันได้อยู่มั้ง <laughs> นะครับ ชิลมากครับและนกนี่ก็ชิลมากดูว่า มันชิลขนาดไหน นี่ครับต่างชาติแล้วก็นกอยู่ตรงนี้นะครับผม เรามาดูกันใกล้ๆนะครับเต่า นี่ครับ
It's really quick to the
เป็นเต่านะครับ มันจะมี ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ๆนะอยู่จุดแถวๆนี้แหละ มันตัวใหญ่จริงทุกคน นะน่าจะหลายปีนะ ใช่ตัวนั้นหรือเปล่า ตัวนี้ก็ใหญ่นะ ตัวนี้ก็ใหญ่ทุกคนดู ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผมดู ส่วนก็อยู่ใกล้นะไม่ใช่ว่าอยู่ไกลๆนะนี่ผมศูนย์ซูมเอานะครับผม นะครับ ตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวเงินตัวทองมันไปไล่นกทุกคน มันจะไล่สวบนกเลยนะ มันจะไล่สวบนก มันจะกินนก <laughs> ต่างชาติยืนดูใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู มันมาแล้ว ว้าว เนี่ยครับมันมาเดินอยู่ตรงถนนเลยทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็ใหญ่มากๆเนี่ยที่มัน กำลังดอยมาเนี่ยทุกคน ใหญ่สุดๆเลย <laughs> นะครับ มาดามก็ถ่ายรูปนะครับผม นะครับมันก็ชิลนะครับนะมันเดินกันอยู่ กลางถนนเลยทุกคนเนี่ย นี่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดยืดเส้นยืดสายนะครับ ออกกำลังกายนะครับผม นะก็ถือว่าคลิปนี้ก็พาทุกคนมาแบบ feel ธรรมชาตินะครับผมนะได้ยินเสียงนกเสียงกามาพาทุกคนดูตัวเงินตัวทองพาทุกคนดูฝรั่งมาดู action ของฝรั่งว่าเขาจะแบบเป็นยังไงนะครับ ที่ได้เห็นตัวเงินตัวทองนะครับ ดูตัวเงินตัวทองมันอาบน้ำเลย ที่ศูนย์เดินผ่านมานะครับผม ตัวเงินตัวทองที่ศูนย์ถ่ายเมื่อตอนที่เดินผ่านมามันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับผมมันน่าจะเป็นจุดที่มันพักอยู่นะครับ จุดพักของมันนะทุกคนนะครับผมชาวต่างชาติก็แวะถ่ายรูปกันนะครับผมเพราะว่าตัวนั้นนะเป็นตัวที่ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่จริงเลยนะครับผมนี่ครับ มันก็อยู่ตรงใต้สะพานนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันไหมนกก็เยอะด้วยทุกคนอยู่ตรงนั้นนั่นนกพิราบมันเยอะนะครับผมนะครับผม ฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องหยุดดูหยุดถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันใหญ่จริงนะครับ นี่ครับนะครับ หยิบมือถือออกมาแล้ว เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศ พาทุกคนมาดูนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขาตะลึงกับ ตัวเงินตัวทองนะครับ ที่สวนลุมพินีกรุงเทพประเทศไทยนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวเงินตัวทอง นะครับผม ขวัญใจฝรั่งต่างชาตินะครับ นี่ครับยืนกัน ดูตัวเงินตัวทองนะครับไอดอลของ ประเทศไทยที่สวนลุมพินีนั่นเองนะครับผมเอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ